อะจุงโอ้ย รถมารถมา ทำไมไม่ชอบทราย <laughs> ไม่ชอบเหรอ โอ้
ว่าแล้วไง
โอ้โหบอกว่า เจ๊จับมือหน่อย
จับ นั่น ไม่ น่ารักน่ารัก
เราจะไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวโอเคไหม
โอเค
ไม่ใช่ขึ้นสองแถวสองแถวขึ้นแล้ววันนี้ขึ้นมอเตอร์ไซค์ครับ ไปขึ้นมอเตอร์ไซค์กัน <laughs> Go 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 เจ๊มาหาแม่ เจ๊คะ
ไปยังไง
ทุกคนมองกล้องอลินมองกล้องแล้วอลิน โหตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวแล้วที่เสม็ดนะ เจ๊เป็นไงมั่งสูงไหม สูงเนาะ ค่ะ ถึงจุดชมวิวที่อ่าวปะการังค่ะ ขี่ไกลไหม มาสุดเลยอ่าวปะการังเนี่ย ใช่ไหมคะ อ่าวปะการัง ไปตรงนู้นไหม นู่น โอ้โห เรามีช็อกโกแลตด้วยอ่ะ โอ้โห อร่อยอ่ะ อร่อย ช็อกโกแลตอร่อยนะ โอ้โห ฟินเลย กินช็อกโกแลตนะ เดี๋ยวไปเก็บ เดี๋ยวไปเก็บ อ่ะ ของเด็ก ของเจ้สีม่วง ของน้องรันสีฟ้า อันน้ำมะพร้าว อันนี้ข้าวแว่นค่ะ สองอัน สรุปเจ๊เอาสีม่วงใช่ไหมคะ เจ๊เอาสีม่วงใช่ไหม เจ๊กินอะไรคะ เจ๊กินอะไรคะลูก เป็นอะไรอยากไปว่ายน้ำมาใช่ปะแมลงวันเหรอลูก ซื้อแว่นใหม่ด้วย
เพราะว่าแว่น สีชมพูแล้วนะคะ
ค่ะ
น้ำมันเข้าค่ะ
ยิ้มยิ้มยิ้มต่อรถได้ใช่ไหมต่อรถได้ใช่ไหมครับเลยยิ้ม เป็นความภูมิใจของตีต
อีก 100 เมตรเลี้ยวซ้าย
ี กินแฮมกินแฮม <laughs> เออโอ้โหโหลุมพี่หน่อยเลย
ไม่หนูจะไปนู่น
เล่นกับเพื่อนโอเค
ไม่เพื่อนเขาไปแล้ว
<laughs> พี่อลินบ๊ายบายค่ะ ยิ้มหวานด้วยหันมายิ้มเร็ว ไปเลย ไปเลย เจ้าหญิงเจ้าหญิง เจ้าหญิง พี่หน่อยเอาใจให้รอดแล้ว
ผมกลัวเสียโอกาส
เราก็กำลังเตรียมกลับบ้านกันนะคะ ดูสัมภาระพี่หน่อยเอาเสื้อผ้ามาเยอะมาก ไปดูคุณชายอารันยังไม่ตื่นนะคะนอนตี 4คุณชายอารันยังไม่ตื่น ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเตรียมเช็คเอาท์บ่ายโมง เดี๋ยวของแม่ลงก่อน อย่าแกล้งแน่ โอเคพอแล้ว <laughs> ไปเลย น้องอลินน้องอลันไม่เอา น้องอลันจะไปเที่ยวไม่ใช่สิเรากำลังจะกลับกันแล้วใช่ไหมจะเปิดกระเป๋าให้เจ้ให้เจ้เปิดไปให้เจ้เปิดไปให้เจ้เปิดให้เจ้เปิดให้เจ้เปิด โอ้โห อยากเล่นอันไหนครับ อยากเล่นอันไหนครับแล้วถ่ายรูปกับป๊าป๊าก่อน หันมาเร็ว หันมาเร็ว เดี๋ยวปิดรอเขาหันมา น้องรัน น้องรันครับ ชอบไหนลูก ชอบไหนครับลูก น้องรันครับ ชอบอันไหนครับลูกครับ น้องรันครับ จ้าเอ๋ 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 เมื่อไหร่จะหันมา เมื่อไหร่จะหันมา เมื่อไหร่จะหันมาแล้วพ่อยิ้มเลย โอ้โห จึง จึง เรามาเที่ยวเสม็ดกัน3 คืนแล้วครับ อันนี้สายนอนนะครับ สายนอน นอนกลางวันตื่นกลางคืน อยู่นิ่งๆไว้ถ่ายรูป1 2 3ยิ้มหน่อยครับ ไม่ยิ้มเลยถ้าหมุนจิหมุนจิหมุนหนึ่งรอบแล้วกลับมา แล้วอยู่นิ่งนะจึง นิ่งชุด โอเค
เอาขวดมา เอาขวดเอาขวดมันโอ้ยนี่ไง มันคนที่ชื่อสีแดงมันเข้าสีส้ม
ได้เพื่อนใหม่ได้เพื่อนใหม่ชื่อน้องลุง ไอ้คนนี้ล่ะคนนี้ได้เพื่อนหรือเปล่าไม่มีเลย ยังไม่เจอวัยเดียวกันเลยเนาะน้องอลันนะ
ตายแล้ว เฮ้ย ตีมันโอ้ยโดนโดน
เป็นเนินด้วยอ่ะนะ แก๊งไอติม แก๊งไอติมครับ แก๊งไอติม โอ้โห ก็ตก รอไปก่อน เจ๊ไอติมค่ะ น้องลาน พี่หน่อยอ่ะ
ติมติมดูก่อนติม ไอติมนะ ยิ้มทำไม ไม่ดูอ่ะ แล้วก็ร้อง อ่ะ ตักเองเหรอจะตักเอง
ไฟก็ดับ
ให้พี่หน่อยตักให้ก็ได้มั้ง
<laughs> มองหน้ามองหน้า
ให้พี่หน่อยตักดีกว่า
นี่เราทำอย่างนี้อ้าวอ้าวอ้าว
เห็นไหมไม่ได้กินพอดีให้พี่หน่อยป้อนให้พี่หน่อยป้อน
เดี๋ยวเช็ดให้เช็ดเช็ด อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งโวยอย่าเพิ่งโวยอย่าเพิ่งโวย ทิชชู่ทิชชู่เขาไม่ชอบเปียกๆ
ดูดฟันอีกแล้ว
เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือแล้วนะคะ โอเคไหม
ไม่โอเค
<laughs>
เจลีเก็บ
คนนี้ขำคนนี้ขำ
เสียงดังมาก
ก็เลยต้องปิดไปก่อน แล้วก็เปียกหมดนี่เราเปลี่ยนชุด <laughs> เดี๋ยวพี่หน่อยพี่หน่อย